พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับจากทนายวิถีพุทธและทีมทนายความครับผมวันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ การจองบ้านนะครับผมการที่ท่าน หวังว่าจะไปซื้อบ้านหลังหนึ่งด้วยการ ไปกู้เงินจากธนาคารแล้วไม่ผ่านหรือว่ามีการชำระหนี้บางส่วนนะครับผมหรือว่าที่ธนาคารหรือว่าบ้านจัดสรรนะครับผมเขาเรียกว่าค่างวดนะครับผม ค่างวดเงินวางครับผมเงินดาวน์ครับผม แต่ส่วนมากในสัญญาที่ผมเคยพบมาก็คือเขาเรียกว่าเงินดาวครับผม เงินดาวเขาตีเป็นเงินดาวนะครับผมเป็นค่างวดนะครับผม ส่วนเงินมัดจำเขาเรียกว่าเงินวางครับผม แต่เรามาดูกฎหมายที่ว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นฝ่ายผิดสัญญาต่อโครงการบ้านจัดสรรต่างๆครับผม เราจะสามารถเรียกเงินค่างวด คืนได้ไหมครับผมซึ่งทางบ้านจัดสรรอาจจะเรียกว่าเงินดาวเงินวางก็แล้วแต่ครับผมแต่ตามกฎหมายผมเรียกเงินค่างวดครับซึ่งตามมาตราที่391แห่งประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์บอกว่าเมื่อคู่สัญญานะครับฝ่ายหนึ่งได้บอกเลิกสัญญาแล้ว คู่สัญญาแต่ละฝ่ายจำต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งกลับคืนสู่ฐานะเดิมนะครับผม ที่เป็นอยู่นะครับทั้งที่ไม่ให้เป็นที่เสื่อมเสียแก่บุคคลภายนอกนะครับผมส่วนเงินจะใช้คืนดังกล่าวนั้นท่านให้บวกดอกเบี้ยด้วยนะครับผม แล้วมาดูมาตราที่378นะครับผมมัดจำนะครับผมเป็นมัดจำที่ให้ไว้ที่เราเรียกว่าเงินวางนะครับผมไว้แก่บ้านจัดสรรนะครับผม ถ้ามิได้ตกลงไว้เป็นอย่างอื่นท่านให้ดังต่อไปนี้ ผมจะเว้นไปตามอนุ2เลยนะครับให้ริบถ้าฝ่ายหนึ่ง วางไว้แล้วละเลยไม่ชำระหนี้หรือการชำระหนี้ตกเป็นการพ้นวิสัยเพราะพฤติการอันหนึ่งอันใด ฝ่ายนั้นจะต้องรับผิดถ้ามีการบอกเลิกสัญญาเพราะความผิดของฝ่ายนั้น ให้ส่งคืนเมื่อฝ่ายนั้นนะครับเมื่อท่าน ได้ไปซื้อบ้านสมบูรณ์ไม่ผิดสัญญานะครับให้ส่งคืนบ้านจัดสรรส่งคืนให้ท่าน ฝ่ายนั้นรับมัดจำไว้แล้วไม่ชำระหนี้หรือการตกเป็นพ้นวิสัยอย่างใดอย่างหนึ่งฝ่ายนั้นต้องรับผิดนะครับผม ท่านจะเห็นเลยว่าเวลา ส่วนใหญ่แล้ว เราผิดสัญญาปุ๊บบ้านจัดสรรจะริบเงินทั้งเงินวางเงินจอง แล้วก็เงินดาวครับแต่เงินดาวนั้น ไม่ว่าใครจะเรียกยังไงผมเรียกว่าเป็นเงินค่างวดที่จ่ายล่วงหน้านะผมควรที่จะได้คืนนะครับผมเพราะว่าคู่สัญญากลับคืนสู่ฐานะเดิมนะครับผม มาดูจาก ตามที่ศาลฎีกานะครับผมศาลท่านวินิจฉัยตามฎีกา 9514/2554 ขออภัยครับ 9514/2544 นะครับผม ศาลท่านวินิจฉัยดังนี้นะครับผมเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ ไปขอ เงินดาวหรือเงินค่างวดคืนนะครับผมแม้ว่าโจทก์จะได้วางเงิน 55,000 บาทในวันทำสัญญาจะซื้อจะขาย อาคารที่ดินก็ตามแต่จำนวนเงินดังกล่าวครับมิได้หมายความว่าเป็นเงินมัดจำไปเสียทั้งหมดนะครับ ขึ้นอยู่กับเจตนาของคู่กรณีเป็นสำคัญเมื่อเจตนาของโจทก์จำเลยปรากฏชัดแจ้งในสัญญาว่าให้ถือเป็นเงินดาว จึงถือได้ว่าเงินจำนวนดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของราคา ที่ดินพร้อมทาวน์เฮาส์นะครับผมส่วนเงินดาวที่โจทก์ผ่อนชำระไปเป็น10งวดนะครับผม เป็นจำนวนเงิน 87,000 บาทนั้นยังมีเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เงินมัดจำนะครับผม จึงไม่ใช่เงินมัดจำตามมาตราที่300นะครับผม378นะครับผมเพราะเงินที่ผ่อนกันชำระครั้งหลัง การทำสัญญาจะซื้อขายพร้อมที่ดินดังนั้นเมื่อโจทก์ผิดสัญญา จำเลยจะริบเงินส่วนนี้ด้วยอ้างว่าเป็นเงินมัดจำที่ริบตามกฎหมายไม่ได้นะครับสัญญาการซื้อขายตามข้อ 9ระบุว่าหากโจทก์ซึ่งเป็นผู้ซื้อผิดนัดไม่ชำระตามที่ระบุในสัญญาให้ถือว่าโจทก์ผิด สัญญาและยินยอมให้จำเลยริบเงินที่ชำระไว้แล้วทั้งหมดถือได้ว่าสัญญานี้เป็นอันยกเลิกการทันทีโดยมิต้องบอกกล่าวนะครับผมดังนั้นเมื่อโจทก์ผิดสัญญาไม่ชำระหนี้ผลคือสัญญาเลิกกันเงินที่โจทก์ส่งมอบไว้แก่จำเลยดังกล่าวเพื่อชำระหนี้ บางส่วนย่อมเป็นเงินที่จะต้อง ใช้คืนเพื่อให้คู่สัญญากลับคืนสู่ฐานะเดิมตามประมวลกฎหมายแพ่งตามมาตรา 391 นะครับผมดังที่อธิบายไว้แม้ว่าโจทก์จำเลยจะได้ตกลงกันให้ริบไม่ต้องคืนสู่ฐานะเดิมตามเบี้ยปรับนะครับเป็นจำนวนเงินตาม 379 นะครับและเบี้ยปรับสูงเกินศาลมีอำนาจที่จะลดลงให้เหลือเป็นจำนวนเงินที่พอสมควรส่วน ที่ตกลงกันไว้ตอนท้ายตามข้อ 9 อีกว่าหากโจทก์ เป็นผู้ หากโจทก์ผู้จะซื้อนะครับผิดนัดไม่ชำระค่าสัญญาอีก ชำระค่าปรับให้แก่จำเลยผู้ขายหากเป็นเงินครั้งละ 10,000 บาทนะครับก็เป็นเบี้ยปรับเช่นกันดังนั้นข้อกำหนดในสัญญาให้เรียกอีกนั้นเป็นการเรียกซ้ำซ้อนจึงไม่กำหนดเป็นเบี้ยปรับให้แก่จำเลยอีกนะครับผม จากฎีกานี้นะครับผมคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับผมท่านได้ชี้วินิจฉัยให้เห็นว่าเงิน ดาวหรือว่าเงินค่างวดผมเรียกว่าเงินค่างวดครับ ไม่ถือว่าเป็นเงินจองที่จะ ไม่ถือเป็นเงินจองหรือเงินมัดจำที่จะริบกันได้ตามกฎหมายนะครับผม ถือว่าฎีกานี้เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่จะขอเงินมัดจำหรือเงินดาวคืนนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ประชาชนนะครับ สุดท้ายนี้ครับผม หากท่านยากจนไม่รับความเป็นธรรมนะครับทางสภาทนายความยินดีให้ความช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์นะครับขอบคุณที่กดแชร์และขอบคุณที่บอกต่อและขอบคุณที่ ทำร่วมกันทำความดีเพื่อความดีนะครับ ผมทนายดวงรัตน์และทีมทนายดร.กิติศักดิ์ทนายวิถีพุทธสวัสดีครับ